สวัสดีค่ะ ติ๊กพิชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอประเดิมด้วยข่าวการต่อสัญญาของดิโอโกโจตาค่ะ เมื่อวานนะคะ หงแดงได้มีการประกาศนะคะต่อสัญญาดิโอโกโจตาหนึ่งในศูนย์หน้าของหงแดง Liverpool ออกไปนะคะ โดยใช้ในระยะเวลาถึง ห้า ปีด้วยกันค่ะ จากเดิมนะคะ สัญญาดิโอโกโจต้ายังเหลืออยู่ สาม ปีนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ หงแดง Liverpool ก็ตัดสินใจนะคะ ต่อสัญญาใหม่โดยโละสัญญาเก่าออกไป แล้วก็มีการร่างสัญญาใหม่เข้ามานะคะทำให้ค่ะสัญญาของดิโอโกโจต้าเนี่ยค่ะจะเริ่มเป็นนับหนึ่งใหม่ค่ะ สัญญาของเขาจะไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข่าวต่อไปมาที่ข่าวเพื่อนรักเพื่อนร้ายของหงแดง Liverpool อย่างปีศาจแดง ManchesterUnited กันบ้างค่ะดีนเฮนเดอร์สันผู้เล่นของปีศาจแดง ManchesterUnited ที่ปัจจุบันนะคะย้ายไปเล่นให้กับ Nottingham Forest แบบยืมตัวจนจบฤดูกาลค่ะ ทางด้านของดีนเฮนเดอร์สันได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขายอมรับค่ะว่าเขารู้สึกโกรธจัดนะคะที่ทางด้านของปีศาจแดง ManchesterUnited เนี่ยตบปากรับคำว่าจะให้เขาเป็นมือหนึ่งของทีม แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่าทางด้าน ManchesterUnited ใกล้ที่จะบรรลุข้อสัญญาในการปล่อยยืมตัวเตเรสแบ็กซ้ายของทีมออกไปร่วมทีมเซบียาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สาเหตุที่มีการปล่อยยืมตัวออกไปนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของทีม ได้มีการเซ็นสัญญามาเลเซียเข้ามาร่วมทีมนั่นเองค่ะ เลสเตอร์ซิตี้ได้มีการปฏิเสธข้อเสนอที่สองในการขอยื่นซื้อเจมส์แมดิสันจากสาริกาดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะข้อเสนอแรกนะคะทางด้านของสาริกาดงเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอให้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้พิจารณาในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาปฏิเสธไปเนื่องจากว่าพวกเขานะคะคิดว่าทางด้านของเจมส์แมดิสันเนี่ยมีมูลค่าใกล้เคียงกับ หกสิบ ล้านปอนด์ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าทางด้านของเจมส์แมดิสันย้ายมาร่วมทีมทางด้านจิ้งจอกสยามในปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาด้วยในราคา ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะคะ นั่นทำให้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มองว่าเจมส์แมดิสันควรมีมูลค่ามากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของฟูแล่มค่ะ ฟูแล่มได้มีการประกาศอย่างทางการนะคะในการคว้าตัวผู้รักษาประตูจากอาร์เซนอลอย่างแบนเลโนมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนค่าตัวรวมนะคะอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านปอนด์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย